โอ้สวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับผม ครับ แรงนี่ลาบปลาจอกครับ นี่ก็จะเป็นผักกับ ตัวแจ น้ำกำลังลาบอยู่ครับ มีผักไผ่เลย ตักเลยกินใส่ปากเลย กวินกินข้าวไปยัง ฮะ โอ้ฮัดโลแน่กินกินพอแล้วทำคอกินพอแล้วอ่ะ ฮัดโลเอ้โอ้ โอ้กินคำใหญ่แต่โอ้เก่งเนาะ
อายุเอาหนัก
เออทายเข้าแหม
เอามีไปแต่งหน้าไหม
ที่แต่งหน้ากับเป็นประจานที่แต่งหน้า น้ำนี่ก็เป็นน้ำต้มหัวปลา ที่เราไปปรุงเครื่องตะกี้ นี่ก็จะเป็น แจ่ว ขี้ปลานะครับ มันจะมีไข่ด้วย จิ้ม เป็นน้ำซุป
นาน ป่อนหน้านาน ทางกับซัพพอร์ต
ไม่ใช่กับมานั่งไม่เหรอ
ป่อนหน้านาน ป่อน
หลังจากที่ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วต้องย่างให้เย็นก่อน ต้องย่างให้มันเย็นก่อนก่อนที่เราจะเอาลาบปลาลง ปรุงเครื่องไม่ได้ตำเรียบร้อยแล้ว เรามาคนกับน้ำเดี๋ยวรอ คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไหลขึ้นไหลขึ้น ข้านกลับไปมากลับมาข้านจก ถ้าเต็มเขาก็วางวางหลุมไว้แล้วก็อ้องไม้ใส่ มีต้นที่ตายหน้านี้งั้นสี่ห้าต้นกันนะต้องซื้อปุ๋ยพิเศษมาใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษ มีน้ำยาง เป็นปุ๋ยตาดอกบัวเขาแนะนำให้ ตาดอกบัว ไต่สามร้อยหกสิบ ข้อมูลที่แน่มาเจ้าเจ้าราคา สามร้อยหกสิบ บ้านนาต่อนี่ เอาโคตรถูกป่ะ ใส่พริกป่นลงไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคำเดียวคำเดียว ไปหับลูกเป็นหู ใส่ข้าวคั่วใส่ทีหลังครับ ข้าวคั่วตามทีหลัง เดี๋ยว
นี่คุณละนี่น่ะเอาไปบ้านหรอ
เดี๋ยวหน้ามัน
เออเดี๋ยววันนี้เลยกันมันมันไหล
มันหลาย
หลาย
มันสดนะพี่บุญ
แต่ป่าสดอ่ะ
แกงหลวงผมไปเอามาจากเขากำลังเขากำลังแผ่เขาว่ามันนั่นนี่ ผมเป็นโลแบบข้างๆน้ำหน้าแกงหลวงอ่ะ ผมซื้อเขาเลย ผมซื้อจุจุข้างน้ำหน้าเลย
ต้มก่อนหลับลูก
นะ
แกงฝาน
มันก็มีข้าวโพดนะนี่ปลูกเองครับข้าวโพดนี่หน้านี่หน้าข้าวโพดข้าวโพดหวาน
ให้หงไปนะ
บอกว่าผมไปจับได้กัน มันผมจับไปจับ
ใส่
ผมลงไปเลยนะผมลงไปแล้วก็ห้องเขาเขากำลังเอาแห่วานอยู่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ห้องเขาไม่ก็ไม่ก็ เรามีครับมีครับมาเพ่มาเพ่มาซื้อเดี๋ยวขายเดี๋ยวจะซื้อ
บ่าวเหนือพาลุย
เดี๋ยวนะโอ
อ่า
้ อี เดี๋ยวพาลุย
อืมอ่าเดี๋ยวเฮอ
ต้องจะนี่ครับว่าเดี๋ยวพาลุยนะ
ขอนะเจอจิ้มหลับป่าบอกสักกำหน่อยลำๆ
เนี่ยครับการกินลาบปลาครับ
นี่ครับสัตว์เลย
จะสาธิตให้พอเดอร์ พักเสือครับ
นี่ครับพัก
แล้วก็ แล้วก็พัก
นี่พักเขาครับนานาชนิดเก็บได้ทำบ้านเขาไม่ได้ซื้อได้หาครับพักนี่ครับ
พักปลูกเองกินเอง นี่นะครับเนอะกินแบบบ้านๆครับกินแบบท้องถิ่นบ้านเขาคนเหนือ
นี่ครับ เป็นแบบบ้านๆครับ ลาบป่าบ้านเขาคนเหนือครับ
อ่า ต้ม
เดี๋ยวต้มหัว นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับนี่ก็อันนี้มะเขือครับเดี๋ยวกินที่หลังครับ
จิ้มมาแล้วอืม
วันนะครับเด้อ
อืม
อืม
หายใจฟังรสชาติ
เฮ้ยดีปีครับ
อืมนี่ดีปีนี่ครับ
รสชาติสุดยอดครับ
นี่ดีปี
ดีปีครับดีปี
นี่ครับดีปีเพิ่ม
อืมครับ
กำลังภายใน
ก็เจ๋งครับผมหมดอ่ะ
อืมสุดยอดเลยนะ
นะครับอร่อยครับลาบปลาพื้นเมือง
อืมนี่ครับลาบป่าบ้านเฮาครับนี่ครับนี่ก็วินปลูกเขาด้วยโอเค อืม ครับเดี๋ยวผมจะไปคั่วลาบสักกำหนึ่งครับเนาะ
เอ้า เจ้ามันบอก
เบเบ้เบเบ้
หืม เออไป
กีตากีตา ตาปุ่นนี่แล้ว
มันอู้อย่างลูก มันอู้มันอู้มันอู้ว่าเด้อ
กวินลบ
คนเจ๊ ลุงเตือนเล่นเกมไม่เป็นสอนลุงเตือนหน่อยเจ๊
แม่ต้นเข้าลุงเจอพอล่ะตัดบ้านก่อนเออคนทำงาน
ปลาครับ
เล็บมือทาเล็บมือ
เลย อืมเดี๋ยวครับ ก็จะมีผักกับนะครับมีลาบคั่ว
เอาเนี่ย ก็บอกไอ้
ดิบ อ๋อก้าวล้ำๆเนาะ
อ๋อเดี๋ยวหม้อครับนี่นี่นี่ใส่ใส่ใส่ขมขมนี่ตัวนี้
อืมนี่สุดยอด อืมอันนี้ครับต้องมี
แล้วก็ต้องใส่พริกตัวครับเด้อ
นี่ครับ
ใส่พริกหน่อยนี่ถ้าคนชอบเผ็ดนี่ใส่เผ็ดนี่ก็จะใส่พริกเยอะหน่อยแล้วหน่อย
พริกเจียวพริกเจียว
งม
น้อยนาเนี่ยครับนี่แล้วก็
ลาบป่าบ้านเฮาครับ
อันนั้นแม่
เหลือ
เหลือพันสอง
เนาะ
เหลือไหนมา
แต่ถ้าสมมติมันเหลือล่ะ
ก็มีรสชาติเรียบร้อย
เอาใส่ตู้เย็นไว้ตู้ของมาคั่วจะล้ำไหม
เนื้อปลาสดอ่ะ ดีมากดีมากอย่างเงี้ยลูก เก่งมาก ไม่ใครอาบน้ำแปรงฟันคนเดียวได้นะ เก่ง
ของเรา
ข่าวโควิดน้อยแล้วมั้ง
เมืองน่านปลอดโควิดครับหมดทั้งหัว
ไอ้บ้านเฮาน่ะวิถีชีวิตบ้านเฮาไปเลย
เนี่ยต้มปลาใส่ยอดกัญชาอะไรพอเราเนี่ยน้ำขนาด
โอ้
หวานจวดจวด
มาว่าเราผมไป
เออ
เนาะ
บอกว่าอูเล่นมานะเขาจะเด็ก
ก็จะออกมาลืม
แต่เดี๋ยวท่านเดินให้ผมเป็นดอกกันนะ
ฮะใหญ่เลยใหญ่เลยอีก
เป็นดอก แต่มัน
แต่ถ้าเป็นดอกตัวผู้ครับ
มันมันบ่มันบ่ใหญ่มันสูงขึ้นที่เหรอ
อ่า
แล้วก็เป็นดอกเออแล้วมันจะจะได้ไง
ตัวผู้ตัวผู้ ก็เขากินไหมเขาไม่ได้กิน
ก็จะขึ้น ขึ้น
พี่
เออ
ดีๆก็จะดอก
เออ
ตัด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 
ตัดเลย
ตัดกินไม่ได้ตัดกินปัง
อืม
ตัดกินตัดกินกินมันปง มันปงออก
อ่ามันปง
อืม
แล้วเราเอาใบมากิน
ตัดปลายได้ก็
ตัดเครื่องกลางเลย
ตัดกิ่งปลายปลายไม่ได้ตัดกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยตัดปลายกิ่งเนี่ย ตัดแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งแต่ตัดแต่ละยอดเนี่ย ตัดแต่ละยอด
ตัดเครื่องกลางเครื่องกลางเลยนะตรงนี้นะ
แล้วมันจะปงไหมเนาะอืมปงมันจะเป็นพุ่ม
เป็นปุ่ม
โอ้มันต่างขึ้นที่ก็แล้วก็ออกดอกแล้วกัน
แล้วเอาดอกก็เป็นตัวผู้ใช่ไหม
เออกินไปกินไป
แต่มันจะเข้ากินใบครับผมเป็นยัง
อ๋อตัวผู้จะเป็นดอกอะ
ตัวผู้ ดอกเร็วครับจะเป็นดอกน้อยๆนะพี่พี่พี่ต้นนะ
อ๋อเออดอกน้อยๆนะออกกันนะ
เออดอกน้อยๆตัวผู้แล้วครับ
ถ้าเป็นข้าวมันเป็นของแต่มันเป็นมีดอก มันมามันจะออก
อย่ามาฝัน อย่ามาฝัน ได้ไหม เป็นใบเขียวนะ
ตัดหยอก
ได้ไหมจะสนดอกสงกรานต์อยู่
เป็นวีวี
วัดหลวง แต่นี่อยู่ในตู้เย็นแล้วครับ
ก็ปอกแล้วก็
หมดแล้วตัดกิ่งมันตัดกิ่งมันยังเขียวอยู่ เอามาใส่ตู้เย็นไว้ ประเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวนี้ว่าก็ว่านะผมกินทุกเจ้าทุกเล็ก ต้มน้ำชา ช่วงนี้ครับก่อนนอนไปกินหนึ่งแก้วสองแก้ว อ๋อเนาะ
นี่ก็จะมี แจ้ในอ่องครับเนี่ยอ๋อสุดยอดครับนี่ครับ
แกงสุดยอดใส่กะปิใส่น้ำปลา
อันนี้อะไรอย่างก็ ขี้ป๋า
อันนี้ขี้ปลาไข่บัวกุ้ง
มีไข่ตัวเอ้นี่นี่พักกับบันเฮาเนี่ยครับโอ้ตำหัวตำอย่างเนี่ย นี่ก็ ลาบปลาดิบแต่มักดิบก็กินดิบ
ลาบ นี่ครัวใครชอบครัวกับมาเพ่
นี่คั่วผมผมเบาเหนือกินคั่วนะนี่กินดิบเนอะ
เอา
<laughs> นี่ก็
ได้จะได้
นี่ก็นี่ก็ออมหัวปลาครับนี่สุกร้อนๆเลยนี่ครับ เขาเขาห่อนๆครับนี่ครับ
อาลูกปีจิ้ม
เออเดี๋ยวกะอืมโอเค
ปออาต้องปอ
ครับผม อืม
ปอ
อ่ากวินกับยูดึงๆกะ
เดี๋ยว
เจ้าบ่าวก็โท เข้าสู่ ส่วนเรานี่น้อง ยืนมองยิ้มทั้งน้ำตา
หมายความว่าเสียงไฟนี่ก็จะออกตลอดตัวเสียงไฟนี่ก็ออกกันตลอด
ตกเป็นคู่ของ สะอื้นเสียง
ปั๊บปั๊บได้อีก
สุรา คนจนอย่างเรานี่นะ ต้องกลับมาพึ่งพายาดอง
อ๋อมันมันละมันมันละนะ เอาเลยครับ ผมรักคุณ
คุณจะผิดบ้างไหม รักด้วยหัวใจ
มามากนะ
เพียง
โอ้ ทุกวันต้องตายครับ ทุกวันต้องตายเพียงได้เห็น
ระวังนี่เด้อ
ไม่เคยคิดเป็น เพื่อนนอนแนบเตียงชิดใกล้
ใช่
ก็เป็นแค่ชู้ ใจ สารอาญาแห่งไหน คงไม่ได้รักตัวเธอ โอกาสความรัก มิได้มาห้ามแต่
จะต้มเลยนะแต่ว่าห้องเน่านะ
เออเดี๋ยวปีต้มเอง
ห้ามความรักเพราะมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้า รักคุณต่อไป เถิดนะ พี่นะพี่ห้องนะพี่ห้องตัวห้องนะพี่นะ พอพอพอมันจะมีต่ออยู่ มันจะจบแล้ว รู้ครับ
ก็เป็นแค่ชู้
สารอาญาแห่งไหน ผมไม่ให้รักตัวเธอ
จะออนแอร์เราต้องเกี่ยวสถานีหน่อย
ความรัก
รายการจะออนแอร์ละ
ไม่ได้มา จงเป็นสิทธิ์แห่เธอ
ที่ผมจะแอบรัก
หากพี่ช้ำเรื่อง
หากมีเขาเพียงอภัย
นึกว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวง อย่าห้ามอย่าห้ามความรัก โอ้มันห้ามยากนะ ปล่อยใจผมรัก
ตัวนี้ไว้ตัวนี้ ตัวนี้
รักคุณต้องความ
ตัวนี้
จา
เจ้าขอ
เออ
งแต่หัวใจนั้นเดือดร้อนใจ ยอมยอมทน เหมือนเวียนกรรมเก่าติดตามอย่างหลุดพ้น ไม่คิดที่แกผู้คน ที่เขานินทาว่าร้าย
ถึงรักครั้งนี้
เรื่องครั้งนี้จะถูกประนามจากคนทั้งโลกประนามแต่คงจะห้ามไม่ไหว
จากคนทั้งโลกประนาม
ถึงแม้จะรู
โอ้ยผมพอเนอร์นะผมพอ้เนอร์ได้นะ
เพียงได้ใจผู้ต่างกันก็ช่างหัวมันปะไร ในเมื่อหัวเงินก็
ไม่พอเนอร์ด้วย
มา
ทำได้คงไม่มีใคร
มีใคร เกิดมาได้อยากเป็นชู้
ได้อยาก
หน้าโอโซ ยิ่งคิดน่าสงสาร อยากให้โลกรู้รักคนผู้ทรมานอยากให้เงินสงสักขาถึงใครตัวฉันเดียว
คนเลวเพราะละคนมีมีลูกสอง เลวเพราะละคน
เจ้าของ
โอ้ยหมุนด้วย
เดี๋ยวตัวให้เขานี่เลย
รักความจริงยอมแม้จะเป็นคนเลวยอมแม้หัวใจแหลกเหลว จะได้รักเธอ
เออ
เดียว
เลวเพราะละคน
จนจะมีเจ้าขอ
ที่มีลูกสอง
งหัวใจจำเลือดจำนองตายแล้วก็ต้อง
ดาว
ก็แล้วแต่ว่า
ตกเห
ไปยังยังหมดอ่ะเราไม่ได้
ว ยอมรับความ นี่มีความ
เมาเลยแล้วแต่เดี๋ยว
รักเดียวขอเพียงจะได้รักเธอ
ไป
จ้า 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 จากลูกจะสี ได้ค
โอ้เดี๋ยวนี้สบายแล้วไปพูดเนาะ
เลี้ยงไฟใน
มันต้องไปพอจอพออย่างนั้นพูดเนาะเอาเนี้ยลองไปละเนาะ
ยังปาตา ภา
จอยขึ้นไป
เล่นละ ไปไปไปกัน
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต่ออีก่อนครับเนอก็ฝากติดตาม
ห่างนี่
บ่าวเหนือพาลุยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเหนือตัวเองครับผมก็ขอบคุณผอบรรเจิดเนาะ
ครับผม
สำหรับป่าจอกเนาะ
ครับผม
ป่าจอกสดๆครับนี่ครับอ๋อบรรเจิดเปิ่น
ครับผม
เปิ่นเอาป่าจอกมาครับผม
ปาราโกปาราโก
ปลาโกกครับผมปลาโกกปลาจอกอันเดียวกันครับ
อ่าครับผม
ถึงเวลากับพักผ่อนครับทุกคนครับลาบปากวันนี้ล้ำแก้วใสๆนี่ก็ล้ำเหมือนกันเด้อ
ครับผมสำหรับ <laughs> ครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบาย